มิตซูบิชิมิราจนะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น สเปคแรม2 ROM 32 CPU 4 core นะครับ มาดูการทำงานของจอนะครับ YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ ทางร้านจะโหลดไว้ให้อยู่แล้วครับ รองรับคำสั่งเสียงนะครับยกตัวอย่างนะครับ
แต่จังหวะถือใจ
ต่ายอรไทย ต่ายอรไทย
สิยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง
นี่ครับ กดใช้คำสั่งเสียงได้ครับ คันนี้ติดพร้อมกับกล้องถอยนะครับ อันนี้กล้องถอยตัว 500 บาทนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ เป็นกล้องถอยสี่เหลี่ยมทั่วไปนะครับ ตัว 500 บาท ส่วนตัวจอราคาพร้อมติดตั้งตัวนี้นะครับ 5,900 บาทครับ ตัวจอรับประกันให้ 2 ปีนะครับ ได้แบบนี้เลย หน้าจอ IPS นะครับ โอเคครับ สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้นะครับ ขอบคุณครับ